สวัสดีค่ะ ผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังเมื่อเข้าสู่ไตเรื้อรังระยะที่ 4 หรือไตวายเรื้อรังระยะที่ 5 หรือไตวายระยะสุดท้าย ผู้ป่วยส่วนใหญ่จะได้รับคำแนะนำที่เหมาะสมเกี่ยวกับการบำบัดทดแทนไต ซึ่งได้แก่การล้างไตทางช่องท้อง การฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม และการผ่าตัดปลูกถ่ายไตค่ะ สำหรับผู้ป่วยที่เลือกทำการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม จะต้องได้รับการเตรียมเส้นฟอกเลือดไว้ล่วงหน้าไม่น้อยกว่า 3-6 เดือน ก่อนที่เริ่มการฟอกเลือด ผู้ป่วยโดยส่วนใหญ่มักจะมองข้ามความสำคัญตรงจุดนี้ไป ซึ่งอาจยังไม่เข้าใจว่าจริงๆ แล้วในแต่ละสิทธิ์สามารถเบิกค่าเตรียมเส้นฟอกเลือดได้ดังนี้ค่ะ ผู้ป่วยที่ใช้สิทธิข้าราชการเบิกจ่ายตรง กรมบัญชีกลางสามารถเข้าถึงสิทธิ์เบิกจ่ายได้ง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงคุณมีบัตรประจำตัวประชาชนเพียงใบเดียวเท่านั้นค่ะ อัตราการเบิกจ่ายค่าทำเส้นฟอกเลือดมีดังนี้ค่ะ การใส่สายสวนชนิดชั่วคราว เบิกค่าใส่สายได้เท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน 450 บาท และเบิกค่าสายได้ไม่เกิน 3,500 บาทในแต่ละครั้งค่ะ การใส่สายสวนชนิดมีกระเปาะ เบิกค่าใส่สายได้ไม่เกิน 1,000 บาท และเบิกค่าสายได้ไม่เกิน 11,000 บาทในแต่ละครั้งค่ะ การผ่าตัดโดยใช้หลอดเลือดจริง อัตราการเบิกจ่ายในราคาตามสถานพยาบาลเรียกเก็บ ในแต่ละครั้งส่วนเกินให้อยู่ในความรับผิดชอบของผู้ป่วยค่ะ การผ่าตัดโดยใช้หลอดเลือดเทียมสามารถเบิกจ่ายได้ในราคาตามสถานพยาบาลเรียกเก็บ โดยกำหนดให้เบิกค่าหลอดเลือดเทียมได้ในราคาเซนติเมตรละ 500 บาท ในแต่ละครั้งส่วนเกินให้อยู่ในความรับผิดชอบของผู้ป่วยค่ะ ผู้ป่วยที่ใช้สิทธิ์หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ เช่น การประปา การไฟฟ้า การไปรษณีย์ การท่าเรือ การรถไฟ องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ ธนาคารออมสิน เป็นต้น ผู้ป่วยเหล่านี้สามารถเบิกค่าเตรียมเส้นฟอกเลือดได้เทียบเท่ากับสิทธิ์กรมบัญชีกลางทุกชนิด กรณีผู้ป่วยนอกต้องสำรองเงินจ่ายไปก่อนแล้วไปตั้งเบิกกับหน่วยงานต้นสังกัด กรณีผู้ป่วยในสามารถใช้เอกสารส่งตัวจากต้นสังกัดได้ค่ะ ผู้ประกันตนขอรับสิทธิประโยชน์ทางการแพทย์ กรณีเป็นโรคไตต้องเข้าเงื่อนไขดังนี้ค่ะ เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือมาตรา 39 ที่ส่งเงินสมทบครบ 3 เดือน ภายในระยะเวลา 15 เดือนก่อนเดือนที่เข้ารับการรักษาด้วยโรคไต กรณีส่งเงินสมทบครบ 3 เดือนแล้ว ได้ลาออกจากประกันสังคม จะยังขอรับสิทธิ์ได้ภายใน 6 เดือน นับตั้งแต่วันที่สิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตน โดยยื่นคำขอต่อสำนักงานประกันสังคมในเขตพื้นที่ที่จะขอใช้สิทธิ์โดยแนบหลักฐานเอกสารประกอบคำขอดังต่อไปนี้ 1. แบบคำขอขอรับค่าบำบัดทดแทนไต 2. สำเนาเวชระเบียนส่วนที่เกี่ยวข้อง 3. ผลการตรวจเลือดหรืออัตราการกรองของเสียของไตและขนาดของไต 4. หนังสือรับรองการเจ็บป่วยเป็นโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย จากอายุรแพทย์โรคไต หรืออายุรแพทย์ผู้รักษา 5. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ประกันตน 6. รูปถ่ายขนาด 1 นิ้วหรือ 2 นิ้วจำนวน 1 รูป ถ่ายไม่เกิน 6 เดือน ผู้ประกันตนต้องได้รับอนุมัติการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม จากคณะกรรมการทางการแพทย์ของสำนักงานประกันสังคมก่อน จึงจะสามารถเบิกค่าเตรียมเส้นฟอกเลือดได้ดังนี้ค่ะ ผู้ประกันตนสามารถเบิกจ่ายค่าทำเส้นฟอกเลือดได้อัตราดังนี้ค่ะ เบิกค่าเตรียมเส้นฟอกเลือดทุกชนิดพร้อมอุปกรณ์เท่าที่จ่ายจริง ไม่เกิน 20,000 บาทต่อ 2 ปี หากใน 2 ปีนี้จำเป็นต้องเตรียมเส้นใหม่ หรือแก้ไขเส้นเลือด จะจ่ายเพิ่มให้อีกไม่เกิน 10,000 บาท สำหรับส่วนเกินให้อยู่ในความรับผิดชอบของผู้ประกันตน ผู้ป่วยสิทธิประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบัตรทองจำเป็นต้องได้รับการบำบัดทดแทนไตด้วยการล้างไตทางหน้าท้องเป็นอันดับแรกก่อน หากมีข้อห้ามในการวางสายท่อล้างไต หรือทำการล้างไตทางช่องท้องแล้วล้มเหลว ให้ยื่นขออนุมัติการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม จากคณะกรรมการทางการแพทย์ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก่อน จึงจะสามารถเบิกค่าชดเชยการเตรียมเส้นฟอกเลือดได้ดังนี้ ผู้ป่วยสิทธิบัตรทองเบิกค่าฟอกเลือดทำเส้นฟอกเลือดได้ดังนี้ค่ะ การใส่สายสวนชนิดชั่วคราวเบิกได้ตามจริง แต่ไม่เกิน 5,000 บาท รวมค่าใส่และค่าสายเบิกได้ 1 ครั้งต่อปีงบประมาณ การใส่สายสวนชนิดมีกระเปาะเบิกได้ตามจริง แต่ไม่เกิน 12,000 บาท รวมค่าใส่และค่าสายเบิกได้ 1 ครั้งต่อปีงบประมาณค่ะ การผ่าตัดโดยใช้หลอดเลือดจริง เบิกได้ตามจริง แต่ไม่เกิน 8,000 บาท รวมค่าผ่าตัด ค่าห้องผ่าตัด และค่าห้องปฏิบัติการ เบิกได้ 1 ครั้งต่อปีงบประมาณค่ะ การผ่าตัดโดยใช้หลอดเลือดเทียม เบิกได้ตามจริงแต่ไม่เกิน 8,000 บาท รวมค่าผ่าตัด ค่าห้องผ่าตัด และค่าห้องปฏิบัติการ ค่าหลอดเลือดเทียมหรือกราฟ ไม่เกิน 14,000 บาท เบิกได้ 1 ครั้งต่อปีงบประมาณค่ะ นอกจากนี้หากผู้ป่วยมีความจำเป็นต้องทำการแก้ไขการผ่าตัดหลอดเลือดจริง หรือการผ่าตัดหลอดเลือดเทียมที่ยังสามารถเบิกค่าแก้ไขเพิ่มเติม ตามที่ใช้จ่ายจริง แต่ไม่เกิน 8,000 บาท ในระยะเวลา 1 ปีค่ะ จะเห็นว่าในแต่ละสิทธิ์ก็สามารถเบิกค่าชดเชย ค่ารักษาการทำเส้นฟอกเลือดจำนวนหนึ่งแตกต่างกันไป หากมีข้อสงสัยหรือมีปัญหาเกี่ยวกับการเบิกค่าชดเชยในการทำเส้นฟอกเลือด สามารถขอรับคำปรึกษากับพยาบาลไตเทียมได้ค่ะ